สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ อันนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป่า ลมนะครับ คลายก่อนนะครับนี่คลายแล้วนะครับ แล้วเราก็เป่า ใช้ ลมของเราเองนะครับ ประมาณ9ครั้งครับแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับให้พอดีพอดีครับอันนี้อาจจะ ตึงไปนิดนึงแต่ไม่ นะอันนี้ มีถุงเปิดได้ครับ นี่เลย นะอันนี้สามารถเก็บสัมภาระได้ นี่ครับโทรศัพท์เราก็ใส่ถุงไว้หน่อยนะแล้วก็วางเข้าไปข้างในครับ นะอันนี้กันน้ำได้แข็งตัวได้ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ม้วนพับนะครับ อันนี้ครับ ก็จะกันน้ำได้อย่างนี้นะม้วนอย่างนี้ให้พอดีแล้วก็ เราก็ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็จะเป็นลักษณะของทุ่น พร้อมที่จะว่ายได้นะครับอันนี้มีมือจับนะครับเวลาเรา เหนื่อยเราจะเกาะนะนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วนะปรับให้พอดีกับเอวเราก่อนนะครับนะครับ นี่ครับ ถ้ามันหลวมไปเราก็ปรับให้แน่นนะครับอันนี้พอดี อันนี้ สาย แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ครับปึ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ นะ นี่ครับนะ ใส่เข้าไป ครับก็เป็นลักษณะนี้นี่อันนี้ก็ เป็นทุ่นลอยตัว พร้อมใช้แล้วครับ เวลา ก่อนอื่น สวมแว่นตาให้เรียบร้อย ลงได้แล้ว ขึ้นไหมครับ เราก็จับทุ่นของเรา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถือไว้ฝึก ปีนผาก็ได้นะครับ ไว้ฝึกว่ายน้ำได้ จะกอดก็ได้นะครับ หรือ แหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆในแม่น้ำ ได้โดยสบายใจนะครับว่าเอานะครับ ว่าเป็นไงมั่ง น่าแห้งดีเลยนะครับ อันนี้เปียกจากภาย
อะไร
นี่นะ ต้องเป่าแบบนี้นะ นี่ตรงนี้เป็นรู ที่ออกเสียงนะ เราก็ต้องวางแนวนี้ครับ
เออ
อย่าในข้างนี้เนาะ
เสียงไม่ออก
อย่างนี้อย่างนี้